ใช่ครับผม
ซึ่งก็ถ่าย MV เป็นที่เรียบร้อยไปแล้ว
ครับ
เป็นยังไงบ้างครับวันที่ปล่อยออกไปวันที่ 19 ใช่ไหม 19 เมษายนที่ผ่านมา
ใช่ครับวันที่19ครับ
เป็นยังไงบ้างครับกระแสตอบรับกับเพลงนี้
ก็สำหรับแม็กก็ถือว่าดีมากเลยครับผมเพราะว่าปล่อยตอน5 โมงเย็นครับ
ครับ
แล้วก็ยอดวิวก็ค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆนะครับพอถึง ประมาณเที่ยงคืนนี่แหละครับก็ขึ้นติดมาแรงนะครับ ติดมาแรงใน YouTube ครับแล้วก็ ดีใจมากครับผม
เออเห็นไหม
อืม
เดี๋ยวก็รุ่งโปรเจกต์ก็รุ่ง <laughs> ทุกอย่างไปได้ดีเลยเป็นไงครับวันนี้กับการทำงานที่เราตั้งใจมาผลที่ตอบรับมาขนาดนี้คิดว่าอนาคตมี
อืม อืม
plan ยังไงต่อไปกับตอนนี้ไม่ธรรมดาแล้วล่ะตอนนี้ไม่เล่นละตอนนี้เป็นศิลปินแบบ
อืม อาใช่
เป็น แม็ควัชรพลที่ทุกคนรู้จักแล้ว
อืม
ในอนาคตข้างหน้าเรามี plan หรืออะไรที่เกี่ยวกับเรื่องงานเพลงที่คิดไว้ในหัวอีกไหมครับ
แม็กก็จะนะครับก็จะฝึกฝนแล้วก็พัฒนาตัวเองนะครับ ก็จะเล่นโซเชียลให้มากขึ้นก็จะ
อืม
ทำผลงานออกมานะครับให้กับพี่ๆ FC แฟนคลับทุกๆคนนะครับได้รับชมรับฟังกันอย่างต่อเนื่องและตลอดไปเลยครับ
ครับผมมาพูดถึงเพลงที่จะปล่อยวันนี้ 22 เนาะ
อ่า
จะปล่อยวันนี้กับ T-Rex กับเพลงที่มีชื่อว่า สิหมายเจ้าแต่เพียง
สีไม้ ครับผม
ต้องให้เขาพูดสิเพราะสำเนียงเราไม่ได้ <chuckles>
เขาปล่อยแล้ว22มีนา
เออ
ครับ
เป็นไงบ้างครับเพลงนี้
เพลงนี้ก็ ถือว่ากระแสมาดีกว่าทุกเพลงเลยครับเพราะว่า ทุกเพลงในโปรเจกต์ยอดวิวก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่ครับแต่เพลงนี้ก็1
อืม
ล้าน1 ล้านกว่าแล้ว
1 ล้านกว่าแล้ว
ครับ 1 ล้าน1
อืม
ล้านจะเข้า1,900,000แล้วครับ
โอ้โฮจะเข้า9จะ1,900,000แล้ว
ตีไปเลยปัดไปเลย2 ล้าน
ตัดไปเลย2
ปัดไปเลย2 ล้านเออหายเหนื่อยไหมครับหายเหนื่อยไหม
เออ
หายเหนื่อยเลยครับผม <chuckles>
เออนอกเหนือจากงานเพลงนี้ก็ต้องบอกว่า
อืม
ล่าสุดเขาเพิ่งศึกษาจบชั้นปวสใช่ไหมลูก
ใช่ครับผม
ทางด้านสายอะไรคะน้องแม็ก
ช่างไฟฟ้ากำลังครับ
อุ้ย
ช่างไฟฟ้ากำลังเดี๋ยวขออธิบายให้ลุงฟังหน่อยลูก <chuckles>
เป็นไงครับ
มันเป็นวิชาเกี่ยวกับอะไรยังไงครับ
เป็นไง
เกี่ยวกับการเนี่ยครับเกี่ยวกับไฟฟ้าบ้านเราก็ประมาณนี้ครับไฟฟ้าบ้านเราเดินสายไฟ เกี่ยวกับเครื่องปรับอากาศอะไรประมาณนี้ครับ
อืม
อืมอุ้ยที่บ้านสายไฟขาดพอดีเลยหนูกัด ยังหาช่างไม่ได้เลยอะ
อ๋อ
พูดลอยๆทุกคนเราพูดลอยๆนะเราพูดลอยๆทุกคน
ได้เลยครับผมได้เลยครับ เดี๋ยวแม่เข้าไปดูให้ครับผม <chuckles>
ลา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 
เอาล่ะนะเจ๊สบายใจผมก็สบายใจ
เอาทำไมนี่ต้องบอกว่าชอบเหรอชอบทางด้านนี้เหรอครับเลือกที่จะเรียนสายนี้ จริงๆแล้วมันก็จะแตกต่างไปกับเส้นทางดน
ชอบครับ
มันจะคนละทางกับเส้นทางสายดนตรีไปเลยเนาะเออ
อืม ใช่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  คือยังไงครับแม็กถึงเลือกเรียนทางไฟฟ้ากำลัง
ตอนแรกแม็กก็ว่าจะเรียนแบบ เป็นครูอะไรประมาณนี้ครับแต่
เออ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 
อืม
ไม่เป็นครูชอบครูประถมไปครับ
ชอบครูประถมในที่นี้คือเราชอบครูประถมหรือว่าอยากเป็นครูประถม
แต่มันต้องเรียน4 ปีครับ
ไปแอบชอบครูประถมหรือว่าอยากเป็นครูประถม
<chuckles> อยากเป็นครูประถมไปครับ
อ่า
<laughs> ไม่เคลียร์ไม่เคลียร์ไม่เคลียร์
ก็คือเราอยากที่จะเป็นตอนแรกว่าจะเรียนครูศาสตร์เป็นครู
แต่แบบ ครับครับแต่มันเรียน4ปีครับ
อืม
อ๋อ
คือตอนนั้น ก็พ่อกับแม่ก็ ไม่ค่อยมีงานทำเท่าไหร่ครับก็
ค่ะ
ทางบ้านก็ไม่ค่อยมีฐานะร่ำรวยอะไรครับก็กลัวพ่อแม่ส่งไม่ไหวครับก็เลยแบบ ตัดสินใจเรียนปวสดีกว่าเพราะว่ามันเรียน2ปีครับมันก็ประหยัดเวลาลงมาอีก2 ปี
เอ้ยเอ้ยเขา
อืม
แล้วก็ได้
วางแผนฉลาดนะอืม
ก็ได้มีเวลา รับงานร้องเพลง
อืม
งานร้องเพลงตามรถแห่นะครับก็ตาม
เออ
ทำงานร้านอาหารกลางคืนก็ได้เงินมาส่งตัวเองเรียนด้วยครับแล้วก็จ่ายค่าหอด้วยครับ
ครับ ครับผม
นี่เขาเรียกว่าเด็กรุ่นใหม่ตัวจริงที่ใช้ความสามารถให้เป็นประโยชน์นะ
ซึ่งตอนนี้ใน Facebook Live ของเรานะฮะมีแฟนคลับของน้องแม็กบ้านเต้าแม็กเนี่ยบอกว่าแอร์เสียค่ะ
<laughs> ไปพวกเรามา
แอร์เสีย
tag team กันแอร์เสียดีกว่าลูกเอ้ย <laughs> เดี๋ยว
<chuckles>
แม่
ฉันจะไปเอาปากนี่แหละกัดสายไฟคืนนี้เลยคอยดู
พรุ่งนี้ข่าว
<laughs>
<laughs> ที่
ช็อตตาย
ดีเจชื่อดังไฟช็อต
ช็อตตาย เออ
แม็กครับ มาถึงตรงนี้ครับแม็กอยากจะฝากอะไรถึงคุณผู้ชมไหมครับไม่ว่าจะเป็นช่องทางการติดต่อหรือเพลงหรือโปรเจกต์ของเราครับ
ครับผมแม็กก็ขอฝากด้วยนะครับกับโปรเจกต์วัชรแมนนะครับทั้ง 4ผลงานเพลงนะครับแล้วก็อีก1ซิงเกิล
ครับผม
ปล่อยออกไปนะครับชื่อเพลงว่าใจอ่อนแอแลนะครับแล้วก็อีก4ผลงานเพลงในโปรเจกต์วัชรแมนนะครับแล้วก็ขอฝากพี่ๆ FC แฟนคลับด้วยนะครับทุกๆคนด้วยนะฝากพี่ๆทีมงานทุกๆท่านด้วยนะครับผมเข้าไปรับชมรับฟังให้แม็กด้วยนะครับแล้วก็อีกหลายๆผลงานเพลงจากพี่ๆศิลปินในค่ายข้าวสารแลนด์ครับผมฝากพวกเราครอบครัวข้าวสารแลนด์ด้วยนะครับ
สามารถติดต่องานได้ที่ไหนบ้างครับแม็ก
ครับผมก็สามารถติดต่องานได้ที่ผู้จัดการนะครับผม ที่อยู่หน้า Facebook แม็กเลยครับแล้วก็ Facebook ส่วนตัวนะครับแม็กวัชรพลภาษาไทยครับผม
ครับผมไอจีมีไหม TikTok เอาให้หมดลูก Twitter มีด้วยนี่เห็นได้บอกแอคเขาอะไรบอกเลยเผื่อแฟนๆที่นั่งดูอยู่ตอนนี้จะได้ไปติดตามครับ
ครับผม IG นะครับก็ macwp นะครับ macw.p ครับผมแล้วก็ TikTok นะครับ แม็กวัชรพลครับผม แล้วก็ช่อง
อืม
YouTube นะครับ แม็กวัชรพล Official ครับ
อืม
Twitter ก็ แม็กวัชรพลครับ
ครับผมส่วนใครที่อยากจะติดต่อช่างแอร์ในตำนานคนนี้นะฮะไปซ่อมแอร์ที่บ้านก็อย่างที่น้องบอกไปตามช่องทางต่างๆได้
<laughs> อยากจะแอร์เสียกันทั่วหน้าเลยตอนเนี้ย
นี่ไงมีแต่คนแอร์เสียเข้ามาเต็ม Facebook ไปเลย
คือ <laughs> ทุกคนยอมกัดปลั๊กตอนหน้าร้อนนะคิดดูดิ ไม่มีแอร์ที่ทรมานมากเลยนะ ทุกคนยอมดึงปลั๊กให้เสีย
เดี๋ยวแอร์บ้านไหนวะยังเสียบปลั๊กอยู่ก็ต่อไป
<laughs> ไม่ใส่ในตัวแอร์
นะฮะยังไงวันนี้ขอขอบคุณน้องแม็กมากนะครับที่สละเวลาที่ตอนนี้อยู่ที่ฝึกงานมาสัมภาษณ์กับพวกเรานะฮะขอบคุณน้องแม็กมากครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณครับผมขอบคุณพี่ๆทั้งสองแล้วก็พี่ๆทีมงานทุกๆคนด้วยนะครับ
แล้วเมื่อกี้ก็เป็นบทสัมภาษณ์ของน้องแม็กนะฮะซึ่งบอกเลยว่าเด็กรุ่นใหม่ เป็นตัวอย่างของเด็กรุ่นใหม่นะฮะที่มีความสามารถแล้วก็ใช้ช่องทางโซเชียลให้เป็นประโยชน์
ส่วนใหญ่จะมาจากอย่างนี้ทั้งนั้นเลยนะ
เดี๋ยวนี้เนาะ
เดี๋ยวนี้นะ
อืม
มันจะมีสองแบบอะเราว่าแบบเดินสายประกวดเลย
เออ อาๆๆ
เพราะรายการสมัยเนี้ยเยอะมาก
เยอะมาก
ไปช่องนั้นช่องนี้ไม่ได้ช่องนี้ ไปบางคนไป5 ปี 10 ปีซีซั่นอะ <laughs> โอ้
โอกาสมันไม่เหมือนรุ่นเราอะ รุ่นเราคือมีก็ ประกวดกับทางรถมอไซค์
งานวัดงานวัดงานวัด
<chuckles> งานวัด
งานวัด
เวทีใหญ่ๆก็ไอ้ยี่ห้อมอไซค์อะ
เออ
เออ
เออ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 
แล้วก็
ไม่เยอะไม่เยอะ
เออใช่
มันไม่ใช่รายการทีวีอ่ะส่วนใหญ่มันเป็นรายการเวทีแต่อันเนี้ยเขาใช้ทีวีกับรายการประกวดเยอะอ่ะนั่นคือช่องทางที่หนึ่งและช่องทางที่ทำแล้วมีโอกาสเกิดง่ายมากแบบไม่ต้องเดินทาง
อืม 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 อืมๆ อืม
โซเชียล
อืม
บางทีอะอย่างเบิ้ลปทุมราชแค่แบบดีๆแต่งเพลงอยู่ทุ่งนาอย่างเงี้ยลงโซเชียล
อืม อืม
วันหนึ่งก็กลายเป็นเบิ้ลปทุมราช
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วถ้ามีความสามารถเป็นต้นทุนแค่หาเส้นทางเดินให้เจอ
จ้ะ หาเส้นทางเดินแล้วก็หาจุดเด่นของตัวเองให้เจอว่าตัวเองจุดเด่นคืออะไรแล้วก็
ใช่ค่ะ
social ที่มีอยู่ในมือครับใช้ไปเถอะ
อืม ใช่
ทั้งหมดมันฟรีครับ
จริง
อืม
ไม่มีไงใช้ไม่ได้
ไม่พวกเรามีแต่พวกเราไม่ดังเท่าเขา
ไม่ เราไม่มีความสามารถเรื่องร้องเพลงเราต้องคิดเรื่องอื่นให้ได้
เออ เราก็เป็นอย่างงี้แหละครับ
เราก็เป็นแบบนี้แหละ <laughs> เราก็ลง
<chuckles>
YouTube ก็2 ปี2วิว <laughs> อยู่อย่างเงี้ย
เดี๋ยวเมื่อกี้20แล้วมันหายไปไหนอีก 18
อันนั้นเพลง <laughs> ถ้าพูดอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออันนั้นเพลง นะคุณผู้ชมอ่ะช่วงนี้นะก็ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าพวกเราก็ต้องสัมภาษณ์กันอย่างนี้ฮะก็คือทั้งตัวศิลปินแล้วก็ตัวพวกเราอ่ะ
ใช่แล้วค่ะ
เราก็ต้องช่วยกัน save นะฮะก็ที่ตามที่ภาครัฐเขาบอกว่าหยุด เชื้อเพื่อชาติ
แม่นแล้ว
เว้นระยะห่างนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำงานแบบนี้กันไปก่อนนะฮะคุณผู้ชมแล้วเดี๋ยว สถานการณ์กลับมาเป็นปกติเมื่อไหร่ทางรายการก็จะเชิญศิลปินเข้ามานั่งข้างๆเนี่ยนะฮะมานั่งคุยกันเหมือนเดิมนะฮะ
ใช่ แต่รับรองว่าความเข้มข้นเหมือนเดิมเราจะได้อัปเดตผลงานของศิลปินรวมไปถึงช่วงเวลาแบบเนี้ยเขาทำอะไรกัน
จ้ะ อืม อืม
แต่ก็ยังมีศิลปินมากมายในช่วงแบบเนี้ยที่เขายังปล่อยผลงานใหม่ๆมาให้เราได้ติดตามกันค่ะ
ใช่ เพราะฉะนั้นวันนี้เวลาก็หมดลงแล้วนะฮะก่อนจะจากกันไปขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีก่อนนั่นก็คือ True 5G อัจฉริยภาพสู่โลกใหม่ที่ยั่งยืนของเรานะฮะเวลาของซุปเปอร์ลูกทุ่งก็หมดลงแล้วใครที่อยากจะติดต่อเราก็ตามช่องทางที่อยู่ข้างล่างนี้เลยไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram YouTube ก็เข้าไปดูย้อนหลังกันได้นะฮะทุกที่ search หาคำว่าซุปเปอร์ลูกทุ่งนะฮะ ตอนนี้เวลาหมดเวลาแล้วนะครับผมธนกรมหาวิทูล
วรินดาคุปติธรรมกุลค่ะ
ก็ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ